นะครับข้าวเตี้ยของเรานะครับ วันนี้เก็บเกี่ยวข้าวเตี้ยนะครับอยู่กับ Dream Land นะครับผมวันนี้ มาเก็บเกี่ยวข้าวเตี้ยครับ <coughs> สายเป็นสายพันธุ์ มาจากกาฬสินธุ์นะครับเป็นข้าวเหนียวเตี้ยนะครับ สายพันธุ์นี้นุ่มมากนะครับ ไม่แข็งนะครับ นุ่มทั้งปีนะครับนี่ เราได้รถเกี่ยวมาจากน้องนะครับ เริ่มเกี่ยวแล้วครับ ก็ช่วงนี้เป็นช่วงเก็บเกี่ยวผลผลิตนะครับ เราก็ มาเก็บเกี่ยวข้าวเตี้ยก่อน ส่วนข้าวมะลิดำนี้เดี๋ยว เก็บเกี่ยวอีกรอบหนึ่งนะครับ พอดีเขายังไม่แก่ ข้าวเตี้ยแก่ก่อนนะครับ ข้าวเตี้ยตรงนี้พื้นที่ประมาณสี่ แปดไร่ครับ แปดไร่กว่าๆ เป็นข้าวพันเตี้ยนะครับไม่สูงนะครับ สูงแค่ เท่าเอวนะครับ นี่ครับพื้นที่ทั้งหมด แปดไร่นะครับ เป็นแปลง แปลงเดียวแล้วก็ มี แปลงนี้เจ็ดไร่นะครับแล้วก็มีแปลงข้างบนอีก ไร่หนึ่ง เป็นแปดไร่นะครับ นี่นะครับเดี๋ยวเราจะดูเม็ดเม็ดเขานะครับ อ่า นี่ครับข้าวแก่แล้วนะครับ อันนี้คือคันนานะครับ คันนา ปลูกทั้งหญ้าเนเปียแล้วก็มะม่วงมะพร้าวรวมกันนะครับ ก็ไม่ได้สวยมากเท่าไหร่ นี่ ข้าววันนี้ค่อนข้างที่จะนุ่มครับ เป็นข้าวเตี้ยที่นุ่มนะครับ ผมก็เลยปีนี้ก็เลยขยายการปลูกมาเป็นแปดไร่นะครับ อ่า เอาไว้กินแล้วก็เอาไว้ขายด้วย เอาไว้สีขายครับ พอดีมีโรงสีเล็ก มี ที่คัดข้าวครับ ทำขายเองเลยครับ ข้อดีของเขาคือเขาไม่ล้มนะครับพันธุ์นี้ ไม่ล้มแข็งแรงมาก คือดีมากครับ นี่แหละ พื้นที่ตรงนี้กว้างเท่าสนามฟุตบอลเลยนะครับ ตรงเป็นพื้นที่ที่เราปลูกฟักทองครับ ตอนปีที่แล้วนะครับ ตรงนี้ ปีนี้ก็ปลูกข้าว ข้าวอาจจะห่างๆนิดนึงนะครับ เพราะว่า ช่วงที่หว่านไว้เขา ฝนตกมาพอดีแล้วเขาเกิดไม่ค่อยดีเท่าไหร่ ก็ไม่เป็นไรครับ ก็โอเคอยู่ใช้ได้อยู่ รถเกี่ยวนี้เป็นของน้องนะครับ ของน้อง เป็นญาติญาติกันครับ วันนี้มาเกี่ยวข้าวให้ ก็ได้ลุ้นครับวันนี้ ข้าวที่ทำมาก็ได้ลุ้นครับ ปีนี้ว่าจะทำข้าวนาปังด้วยนะครับ ไม่เป็นพื้นที่ที่ไม่ติดชลประทานนะครับ แต่ว่าอยากลองทำข้าวนาปังดูครับ เพราะว่า ค่อนข้างที่จะแล้งครับ ปีนี้ก็เลยจะทำข้าวกักตุนไว้เพิ่มอีก เพื่อทำข้าวพันธุ์นี้นะครับ ข้าวเตี้ยนี่นะครับ ทำได้ ทั้งนาปังและนาปีนะครับ พันธุ์นี้ นี่ กำลังเก็บเกี่ยวมาเรื่อยๆนะครับ ก็ เป็นข้าวที่ไม่สูงมาก ให้ผลผลิตค่อนข้างที่จะดีครับ รวงใหญ่นะครับ รวงใหญ่มาก แต่เม็ดไม่ได้ใหญ่นะครับ เม็ด เม็ดเท่ากับข้าวเหนียวปกติครับ เม็ดเท่ากันเลย สีคล้ายกัน เท่ากัน เดะ ต้นแต่ต้นต้นจะเตี้ยกว่า ดูแลง่ายนะครับ ก่อนนี้มันมีแต่หญ้าครับ แต่ พอ ถึงเวลาก็ ข้าวก็ ขึ้นมาแทนหญ้าทั้งหมดแล้ว ดีมากครับ นี่ ให้ชมบรรยากาศนะครับ อันนี้คือบรรยากาศของแปลงข้าวของเรานะครับ แปลงในสวนเรานะครับ บรรยากาศ อันนี้ก็คือคลองนะครับ คลองน้ำที่เราขุดไว้ ข้างแปลงนานะ นี่แหละ ตอนแรกมันเป็นนานี่แหละครับ แต่ว่าขุดคลองน้ำ ปลูกยางนานะครับ ปลูกป่า ในคลองนี้ก็เลี้ยงปลานะครับ เป็นระบบนิเวศที่โอเคมากๆนะครับ ค่อนข้างที่จะดี เนาะ ส่วนหญ้าเนเปียนี่เราก็ปลูกไว้นะครับ ช่วงหน้าแล้งเนี่ยผมขายได้หลายบาทเลยนะ หญ้าเนเปีย ทำเป็นหญ้าสับขายครับ บางทีคนเลี้ยงวัวเขาไม่มีหญ้าเขาก็เข้ามาซื้อนะครับ ตรงกลางก็จะเป็นมะม่วงกับมะพร้าวนะครับ นะครับ ก็จะปลูกไว้นะครับ คือมะม่วงกับมะพร้าวนี่คือเป็นพืชระยะยาวไปนะครับ แต่ว่า หญ้านี่เป็นพืชระยะสั้นที่เราจะเอาเงินไปก่อนนะครับ นี่บรรยากาศบรรยากาศมาแล้ว เดี๋ยวพาดู คร่าวๆนะครับ คร่าวๆพาดูคร่าวๆ ข้าวพันธุ์นี้นิ่มข้ามปีเลยนะครับ ก็ หอม ค่อนข้างมีกลิ่นหอม ส่วนตัวก็คือชอบมากครับ เดี๋ยวผมจะตัดไปช่วงที่ เกี่ยวเสร็จแล้วนะครับ อ่า เดี๋ยวขอตัวไปเกี่ยวข้าว ดูเขาเกี่ยวข้าวก่อนนะครับ เดี๋ยวจะตัดไปช่วงที่ เกี่ยวข้าวเสร็จแล้ว แล้วก็เอาข้าวไปเทที่ร้านนะครับผม โอเค ตามไปดูครับ นี่นะครับ เอามาใส่รถนะครับ ครั้งนี้เป็นเที่ยวที่สองแล้วนะครับ ที่มาใส่รถ ครั้งแรกก็ ก็ได้จะได้เที่ยวละตัน ตันสาม สองครั้งก็จะประมาณสองตันหก ยังเหลือข้าวอยู่ในแปลงอยู่นะครับ ถือว่าได้ เยอะพอสมควรนะครับ ข้าวเหนียว นี่ โอเคครับ กำลังทยอยเอาข้าวออกจาก รถนะครับ ออกจากรถเกี่ยว ก็ พี่คนงานก็ เกลี่ยข้าวให้เสมอกันนะครับ รถนี่ดำไหนปะครับ <laughs> เปิดทางกันเนาะอ๋อ วันนี้ก็ฟ้าครึ้มๆนะครับ ท้องฟ้าครึ้มๆบรรยากาศดีๆ เย็นๆไม่ร้อนนะครับวันนี้ ตอนนี้บ่ายๆบ่ายสองนะครับอากาศดีมากเลยไม่ร้อน
We're gonna keep it low key, keep it softly spoken, with no strings tying you to me. I'm happy in your company with no emotion, 'cause my love deserves to be free. I